ซ้าย
แต่ไม่มีเน็ต
ขวา
ฝรั่งยิงหัวคนนี้สัตว์ ตัดรถได้ปะ
ตัดไปละ
อันนี้แปด
ตรงนี้น่าจะยังว่างนะมาขวา
ว่างเหรอพี่ตอนแรกมีคนยิงอ่ะ
มันย้ายไปหอคอย
โอ้โหเฮียลืมเลยมีหอคอยตรงนั้นชิบหายแล้ว
นักแข่งก็มีปะ
มีหมดอะ
หอคอยตึงๆอ่ะเฮ้ยมีรถขับไปในพีพีไอ้ในพีพีไปทางพวกมึงอ่ะ
ใช้ได้แล้วบักกี้
สี่คันบักกี้ กูหามุมขวาให้
เน็ตรับดิ
เล่นแผนที่กูโคบได้ โจโจต้องเห็นจังหวะฉีกหลังยิงได้นะ
เออ โคบจากบ้านแล้ว
น้องหนึ่ง
ต้องหนึ่ง
โอเคกูฉีกแล้ว
ไปเติมนะ
ฉีกเข้าห้องน้ำดิ
เออมึงไปฉีกมึงไปฉีกมึงไปฉีก
ให้เติมหรือฉีก ได้
มึงไปฉีก กูเติมมึง
เอ้ยกองฟางตัวนึง
มีกองฟางนะเอาตัวกองฟางให้ได้นะโจ
ได้แล้ว
กองฟางล้อแตกแล้วกองฟางล้อแตกแล้วออกมาได้แล้วกองฟางอ่ะ กองฟางนี่เลย
รถกูเสีย
กดดิถ้ามันกดดันมาเนี่ยไม่เป็นไร
กูเล่นจากขวานะมอน
กูครบจากบนให้
เออกูตามมึงกูเล่นฝั่งมึง
ปิดไปหนึ่ง
ตาม ไอ้ถ้ามองหน้ากูตัวนี้ ข้างล่างอ่ะแถวต้นไม้อ่ะ เปิดแล้วตัวนึง นี่กูเนี่ยไป น้องหนึ่ง สมองซ้ายมานี่
เอาหมดเลยหมดเลยหมดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปรับโจ้หน่อยรับโจ้ที
มาไปได้เพื่อนไปได้
โอเคมีวักกี้เหลือด้วย
ชิว กันให้ไอเด้อไอจะขึ้นไป
อิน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 
มี option เหลือตรงไหนศพเหลือของน้อง
จบไม่เยอะ พีพีนี่เก็บมาบึ้มๆอยู่ได้ตีหนึ่งไปเสียวงเปลี่ยนวงลองวง20 วิเปลี่ยนรอบไป
I got supplies.
เล่นอย่างนี้แหละเล่นอย่างนี้กันบนทีมบน เดี๋ยวเราตีจากข้างหน้าได้อะแปะหน้าบ้านนี้คนหนึ่งเล่นเขาสองโจ้แปะหน้าบ้านเลยกูเล่นริมเล โจ้แปะจากปิดเขาเดิมเหมือนได้ปะ
ตรงไหนตรงกูเหรอหรือว่าตรงไหน
ไม่ปิดจากนอกวงอ่ะข้างหลังนอกวงอ่ะ
ได้ได้ได้
เออเล่นได้ก่อน ยื่นเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเรารอหลังปิดแล้วค่อยเข้าเคลียร์เข้าไปเลย ถ้าสมมติถ้าวงมันหนี
ชาร์จแบตอยู่
เชื่อแสงจอดับอีกแล้ววะชื่อลำคาญ โฟนแม่งกระโหลก
แต่ก็ไม่ได้เล่นแล้วไงพี่
อืม ฮะ
ฮะ
ดีใจเด่น
ไปเจอเครื่องหนักกว่า
แต่ไม่มีนี่นะ
โทรหัดพูดกำลังใจคนในทีมบ้างน้อง
ไม่ต้องให้หรอกไอ้เหี้ยรู้ๆกันอยู่ไอ้สัส
<laughs> เจอเครื่องหนักกว่า แหลกมาเลยอะ
เฮ้ยมีคนมาเล่นตรงนี้วะ
แบบ
Marked a location.
สปอนเซอร์ไอโฟนต้องเข้าแล้วเห็นเซน
มาขึ้นแบบ
เนี่ยไม่ขึ้นเหรอ นี่เหรอส้มเหรอ
Marked a location.
มันเป็น mark location
Watch out!
อ๋อ
อ๋อโอเค
อืมบวกกันฝั่งนู้น
โซนฝั่งนี้ยังว่างนะ ตรงวัดเช่ากูมาส้มใหม่
อืมคนอยู่ฝั่งนู้นเยอะมาก เมเปิลบวกกัน
บ้านแดงไม่มีบ้านแดงเงียบจัด
บ้านสี่ยังว่างอยู่เลย
เออ
กูยิงโดนแค่นัดเดียวเอง ไม่เห็นแค่แบบหัวปิ่มปิ่มไอ้เหี้ย ไอ้ตัวนี้
หอคอยก็
ไปฆ่าตัวนี้หน่อยดิ
สบายเลยดิ
Marked a location.
ได้เลย
ตัวนี้ไปฆ่าตัวนี้ดิ
แต่ขับรถกัน
มีตัวเดียว
งั้นมันมายืนมองหน้าเขา
มาอยู่น่าจะอยู่ข้างล่างอะนะ น่าโดดลงข้างล่างน่าจะกดหัวฟรีเลย เออเฮ้ยเอ้า
Watch out!
ตรงนี้นะที่รถอะ มันไม่อยู่มันลงข้างล่างอะ
วงจะเปลี่ยน
เนี่ยลงข้างล่างเหรอพี่
รอดูข้างล่าง
เชี่ยข้างบนลงสูงแม่ง
ลงผมนะ
โจโจ
ก็เดี๋ยวเมเปิลวนมาหาเรานะ
มูฟกลับมาเลยมูฟกลับมาเลยเล่นจากบ้านมาฟ้ากูเลยเห็นปะ
เราติดหลังอะไรตัวอะไร
ตายพี่ตรงข้างล่าง
อืม
ฟอลลิง
เพิ่งเล่นจากบ้านมาฟ้ากูเลย กันซ้ายให้มัน
โอ้โหคนหมดแล้วแป๊บเดียวเลยอะ18 คน
ไม่มาเลยว่ะไอ้เหี้ย
วงมันเข้าไงฮะมันได้ตี
จะยิงฟรีอะไอ้ข้างบนเนี่ยซัดพังเลยอะ คนหมดอย่างวะ
เฮ้ยแล้วบ้านกูมันยังหนาวไอ้สัตว์
ผมก็หนาวเหมือนกันบ้านผมก็แสดงว่าเหมือนกันเดียวบ้านเดียวพี่อะ
เปิด
หนาวเหมือนกัน
เฮ้ย
พัดลมไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ริมเลออกริมเลออกตรงนี้ตรงนี้
โอเค
มีรถจะเข้าบ้านแดง
สองตัว
มันส่วนกันอยู่อะ โอ้ไอ้ข้างบนก็ดักสุดจัด
ตรงมันที่มันมึงต้องถอยนะกูยิงโคบได้
เออผมเตรียมระดับ
ดูกันดักกันเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องออกกันเลย
เหมือนคนเหมือนไม่เคยเล่นอะข้างบน
เขาออก
บ้านแดงมีคนเข้าแล้วนะกับบ้านเห็ด
เฮ้ยใครขับรถจี๊ปมาจอดแถวหลุมวะ รถระเบิดอ๋อตรงนี้น็อก
ลูกสอง
ใช่ใช่สองตัว ที่เขาบอก
มันทำอะไรกันวะนะ ตัดกันยับ
บ้านวงนี้
กูเห็นอะไรเนี่ยยิงอย่างมั่ว
อ่า
เหี้ยตายวง
ซัดกันโคตรยับอะ
ที่นาตายไป
เรา
โอ้ยเหี้ยตายยิงกู
มองไม่เห็น
ผมเล่นเนียนซ้ายนะพี่โจ
วงเรา
บ้านเห็ดอ่ะตัวนี้ส่วนบ้านเห็ดได้ดิ
เออ
เดี๋ยวบ้านแดงแม่งมาชิดเนี่ย
เอ้ยเอาให้อยู่ มันอยู่บนหลังคาปะวะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหสวนกูโดนสวนไอ้เหี้ยมาชุบหน่อยดิ
กูช่วยเองกูช่วยเองมันหลบกันไป
เออใครอะชุบไหมน็อกให้น็อก
บ้านเห็ดเจ็บมาก
ต้องสโมกปะ
อุ้ยเอ้า
ไม่ต้องไม่ต้องในหลุมข้ามมาแตะได้เลย
มันยิงโดนกูได้ยังไง
มันเป็นบั๊กพี่ มันโผล่ไปยังไม่ทันเห็นแม่งดิ
ทีนี้มันจะ
วงอยู่ขอบกูเนาะ
อาจจะ ทำไอ้มอนง่ายนะ
ตรงนี้ตรงนี้มีตัวปะ
มี
มันจะมี
ในน้ำก็อาจจะมี
มีตัวหนึ่ง
ต้องให้โคก
มันขับ
ตรงกู
เอารถ
ดาเซียแล้ว
ชุบได้
ไปชุบได้ปะ
มันขับดาเซียแล้ว
สโมกมาเติมอีกลูกนึงชุบได้ ขับรถมานะ
ผมออกซ้าย
อุ้ยโดนกูไอ้เหี้ย
แล้วมันถ้ายังเล่นเข่าได้อยู่เล่นไปก่อนนะ ค่อยเล่นพร้อมกัน
เฮ้ยหน่อยพี่เอารถไป
มันไปรับเพื่อนอยู่บ้านอยู่ นี่มันเห็นเดินบาร์โก้ไอ้เหี้ย มาแล้วเนาะ
มันเลยโจไม่ต้องอยู่โซน
มาชิดละ
เออมันเจ็บเลย
ผมออก อย่าเปิดท้ายนะอย่าเปิดท้าย
ออกทำไมออกเอ้ยไม่ออกไม่ออกอีกยื้อไป
มึงแปะดิแปะดิแปะดิไอ้เหี้ย
ยื้อไปยื้อไปยื้อไป พี่คือพี่ครบได้น้องใจ
สู้เลยไอ้มอนกดดันเลยกดดันเลย
น้องใจเล็ก
ได้แต่ไม่มีเน็ต
ขวาตายเลย
เติมสโมก
4-4เอาวะ
ใช่ใช่ คิดว่านะดูสิ พี่ไปเติมมอนนะ
อยู่ซ้ายขอบวงตัวนึง
มึงค้ำสอง
อืม อืมอืม
อยู่หน้าชิดผมเลยตัวนึง
Marked a location.
ถอยออกมามัน ได้ปะ ถอยในวง ถ้าไม่ได้มึงก็
ผมดูอยู่นี่อยู่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งปะ
ถอยน้อง มันได้มาบ้านปั๊มปะบ้านมันมีปะ
มาขับมาเติมแล้วมาขับมาเติม
Help! Watch out!
หลังหินพี่โจ มันจะเดินมาชิดผม มาขับบักกี้มาตรงนั้นสองตัวแล้วก็ชิดหน้าผมตัวนึง เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ละ
Watch out! Help!
อุ้ยโดนเน็ตไอ้
กูตามไปสอง
เฮ้ยตัวนี้สองตัวละตัวนี้สองตัวละ
เหี้ย
Marked a location.
แล้วก็สโมองตัวนึง
ฉีกเล่นเอานี่เออ เดี๋ยวน็อกก็พอ
เจ็บอยู่เว้ยเขา
ตรงมุมตัวนี้สวยนะ
ไม่โฟก็ได้อยู่
ให้ตัวนี้ล่อเดี๋ยววินเล่นนะ
ไม่ค่อยสวยอะไรท่านนี่มา
เออล็อกก็ล็อก
อันนี้
เอือ
เรียบ
สี่
ดีโซฟา
14สคริมรูม
อะไรติ๊กต็อก
ไปมา
เดินแรงแล้วครับหน่วยนี้ เซตเนต อยู่ขวาสองตัว
อุ้ย
ไม่ไหวเฉยบนข่าวว่าอะไรอ่ะเอ้ย
แน่วะ
กำไว้หน่อยอะ ส่วนคิวเหี้ย